ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านเนาะค่ะมื้อนี้ก็อย่างแรกมุ้ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณสู่ผู้สุคนเลย ที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญนะคะ เป็นหยังมุ้ยอังได้มาเปิดเผยอยู่ตลอดเวลา เรื่องจั่งซี้มันเป็นความในครอบครัวของเฮาแม่นบ่แม่นค่ะ ตัวนี้มุ้ยบ่เถียงนะคะ แต่ว่าเป็นหยังมุ้ยอังได้เอามานำเสนอหรือว่ามาเล่าเรื่องเท้าความให้ฟังเนาะค่ะ เพราะว่าการที่เฮาเข้ามาอยู่ในต่างประเทศแล้วนะเฮามาเป็นสะใภ้มือใหม่นะคะสำหรับหลายๆคนก็สิเจอปัญหาแตกต่างกันไป นี่มุ้ยมาเล่าเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็ ใช้แง่คิดของเจ้าของนะคะ ดุลพินิจนะคะ เพื่อให้ต่อยอดกับเจ้าของไปได้ เวลาเฮามาอยู่แล้วเฮาต้องควรเฮ็ดจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ ให้เบิ่งพฤติกรรมในการที่เฮาครองเรือนไปนำเพิ่นนะคะ ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นแหน่ โดยเฉพาะเมื่อเฮาเข้ามาอยู่แล้วเฮาบ่ได้อยู่ผู้เดียวเฮามาอยู่เป็นครอบครัวกับเพิ่นอีกครอบครัวหนึ่งนั่นเองเนาะค่ะ โดยเฉพาะเฮามีแม่ย่าเป็นตัวหลักนะคะ หรือว่าสิเป็นมีพ่อปู่ทั้งแม่ย่าจั่งซี้เนาะค่ะ นี่คือข้อสำคัญเลย ชีวิตของเฮากับของเขามันแตกต่างกันหมู่เจ้านะคะ มุ้ยก็เลยได้ถือว่า เออโอเคบ่เป็นหยังนะคะ เรื่องส่ำนี้เฮาเอามาคุยกันได้นะคะ แต่ถามไถ่กันนี่เฮาก็ยังถามไถ่กันได้เนาะค่ะ เรื่องนี้มุ้ยก็เลยถือว่าเป็นหลักในการที่เอามาเป็นวิทยาทานโดยตรงเลยนะคะ การที่มุ้ยมาใช้ชีวิตทั้งที่มันก็บ่ได้ง่ายนะคะ ทุกคน มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า คนความรู้น้อยแล้วก็เป็นชาวบ้านธรรมดานะคะ มาอยู่นำเพิ่นบ่ได้ถือว่าเจ้าของเป็นเมียฝรั่งที่แบบโอ้โอดอิหยังสักอย่างหนึ่งเลยเด้ทุกคน แต่ว่ามุ้ยถือว่ามุ้ยเป็นคนธรรมดานะคะ มีสิ่งที่แบบ แตกต่างจากผู้อื่นไปก็แค่น้อยเดียว คือหยัง คือการที่เฮาดำเนินชีวิตนี่ล่ะหมู่เจ้านะคะ มันก็สิออกมาเป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของเฮาในต่างแดนเนาะค่ะ เอาบ่เว้าหลายยายห่างนะคะ กลับมาต่อเรื่องกัน จากคราวที่แล้วเนาะว่า ได้เกิดปากเสียงกันขึ้นนะคะแม่ย่าก็บ่ลงความนะคะ แฟนก็โมโหหนักมุ้ยก็นั่งไห้นะคะ ในการที่เฮามาเจอปัญหาจุดนี้แล้วนะมุ้ยก็บ่รู้ว่ามุ้ยสิปรึกษาไผแม่นบ่ ถ้าไปปรึกษาไผผู้ใดผู้หนึ่งผู้นั้นก็คือเป็นคนที่แบบว่า คือต้องแน่นอนกับเฮาอีหลีแม่นบ่คะมุ้ยก็เลือกแค่ปรึกษาแม่นะคะ คนทางเมืองไทยเนาะ แต่ว่ามุ้ยก็บ่กล้าปรึกษาหยังหลาย เพราะว่าความเป็นห่วงของแม่แต่ละคนนี่บ่คือกันเด้ ลิมิตบ่คือกันอีหลี แต่ขนาดแม่ย่าเพิ่นนี่แท้ๆก็ยังเป็นห่วงลูกเพิ่นบ่คือกันกับเฮานะคะ นี่ล่ะความฮักความแพงนะคะ มันบ่เข้าไผออกไผเนาะค่ะ มุ้ยก็เลยได้นั่งคิดพิจารณาโดนเติบหมู่เจ้า จนหัวเสียเลยล่ะนะ หัวเสียกินข้าวกินน้ำก็บ่ได้คือเก่าเด้บาดนี้ เป็นโรคกระเพาะมาแหน่เอย เป็นหยังมาแหน่ ความเครียดก็มาเนาะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ ที่มันผ่านไปในกรณีนี้แล้ว มันเกิดอิหยังต่อแม่นบ่ ด้วยความที่เฮามาอยู่ เฮาก็มาอยู่เป็นสะใภ้เพิ่นแล้วบ่พอเนาะค่ะ ตั้งแต่ก่อนนั้นน่ะ มุ้ยบ่ได้เท้าความไว้นะคะว่าเพิ่นก็มีลูกชายอีกผู้หนึ่งนะคะ ทั้งหมดมีลูกชายอยู่สองคนเนาะ แม่ญิงผู้หนึ่ง เว้าง่ายๆโลด มีลูกสาวผู้หนึ่ง แต่ว่าเขาก็บ่ได้อยู่ในเฮือนหลังนี้ แต่มันมาพัวพันในลักษณะใด มาพัวพันก็คือว่า แฟนเคยเว้ากับแม่ไปเรียบร้อยแล้วนะว่า แม่ ข้อยสิไปรับเมียมาอยู่นำเด้อบาดนี้ น้องหมู่นั้นก็บ่ได้มากินข้าวคือเก่าเด้ เพราะว่าข้อยต้องได้มัธยัสถ์ลงหลายเติบ เดี๋ยวเขามาอยู่แล้วก็สิได้ใช้จ่ายหลายอย่างจั่งซี้เนาะค่ะ ผู้แฟนนั่นบอกแม่จั่งซี้นะคะ แม่ก็เออ เออ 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 ไปซื่อๆ เออ ไปโคมลอยหมู่เจ้า เออ ไปโคมลอย มามื้อหนึ่งแฟนก็เลยมานั่งคุยกันกับแม่เรื่องนี้ล่ะ หลังจากที่มันเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นเด้หมู่เจ้า มาคุยกันกับแม่ว่า แม่ น้องนั่นบ่ต้องให้มากินข้าวเฮือนนำอีกละเด้อ เพราะว่ามันเป็น ข้อยก็เป็นครอบครัวหนึ่งแล้ว ถ้าข้อยอยู่ผู้เดียวกับเจ้าน่ะ ก็คือเฮาต้องได้ซ่อยเหลือซึ่งกันและกันคือเก่า บ่เป็นหยัง อันตัวนั้นก็คือข้อยเข้าใจอยู่ว่าข้อยก็ต้องรักษาน้องจั่งซี้เนาะค่ะ ต้องซ่อยกัน น้องก็เสียค่าเฮียนอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ บ่แม่นว่าอ้ายก็บ่คิดพ้ออิหยังเด้ ก็เว้าตามที่ลาวได้เว้าให้แม่ฟังหั้นล่ะ แม่ละว่า เอ้า ลูกกูก็ต้องมาหากูตั่ว มึงสิให้ลูกกูไปไส นั่นน่ะ ถามลูกชายกกว่าจั่งซี้ เอ้า ก็แม่นอยู่ ก็มาได้ ก็บ่ได้มากินข้าวอยู่ตรงนี้ตลอดเด้ ก็เป็นเวลาเป็นการเป็นงานเท่านั้นจั่งได้มา บ่แม่นว่าสิมาคุมื้อแล้วก็สิมาเอาของไปคุมื้อจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นคือแฟนบอกกับแม่เพิ่นจั่งซั้นเนาะ แม่ก็บ่พอใจ ก็ย่างตะแงดตะแงดขึ้นไปเทิงเฮือนบาด จับโทรศัพท์ขึ้นไปคุยกับลูกอีก ผู้มุ้ยเนาะ ก็เวลานั้นก็ผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ เขาก็บ่มาดอกหมู่เจ้า เขาก็บ่มาอีหลี ก็สิไปคุยกันเคลียร์พอแฮงแล้วล่ะนะคะ กับลูกชายหล้า มื้อใหม่มามุ้ยก็ตื่นแต่ดึกคือเก่านะคะ ตื่นแต่ดึก 6 โมง 6 โมง ตี 5 6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งนี่ล่ะหมู่เจ้านะคะ แล้วก็แกก็ตื่นลงมาคือกันเนาะ แต่ด้วยความที่แกตื่นลงมา แกมาเฮ็ดหยัง ทีแรกมุ้ยก็บ่แน่ใจว่าแกเฮ็ดหยังนะคะ บาดนี้หลังจากที่มุ้ยทำธุระในห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว มุ้ยก็ออกไป ไปพ้อเพิ่นว่า เพิ่นกำลังเก็บหม้อเก็บแหกเข้าในถุง ไว้เฮ็ดหยังมุ้ยก็บ่รู้จัก แล้วเพิ่นก็เอาไปไว้หน้าบ้านนะคะ แต่ตอนนั้นมุ้ยบ่ได้ยุ่งเกี่ยว เพราะว่าที่เฮ็ดกับข้าวไทยนั่น หม้อแหกแตกกะโปะมันก็บ่คือกันกับของเพิ่นเนาะค่ะ มุ้ยก็ได้ซื้อหม้อนึ่งกับหวดมาไว้นะคะ ไว้ถ้านึ่งข้าวเหนียวกิน ตั้งแต่กี้นะคะ ติดข้าวเหนียวติดเป็นตาหน่าย เว้าง่ายๆโลด เฮาก็กินข้าวเหนียวคือกันเนาะ เพราะว่ามาอยู่ใหม่ๆกินข้าวเจ้าก็บ่ได้ถนัดเด้หมู่เจ้า กินลงไปนี่ก็เบาท้อง บ่มีฮอดแฮงนะคะ มุ้ยก็เลยเปลี่ยนว่า ใส่กินข้าวเหนียวเอาดีกว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ก็ไปซื้อข้าวเหนียวมาไว้ แล้วก็แช่ไว้ ก็ลุกขึ้นมานึ่งข้าวหั้นแหละหมู่เจ้า นึ่งข้าวก็ตำแจ่ว แล้วก็สิเฮ็ดอย่างอื่นต่อเนื่องเนาะค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะเฮ็ดหยังกินเจ้าของก็ได้เฮ็ดหยังกินไว้ กับข้าวไว้เขาตอนเที่ยง ก็คือมุ้ยต้องมานวดแป้ง แล้วก็เฮ็ดพิซซ่าไว้เขานั่นเองเนาะค่ะ บาดนี้แม่ย่าก็ลงมาแล้วก็เก็บหม้อเก็บแหกใส่กับถุงย่ามเด้หมู่เจ้า ประมาณสองสามใบนี่ล่ะ ลาวเก็บไป จักลาวเก็บไปหยัง เฮาก็บ่ได้รู้จักเนาะ ก็บ่ได้เชิงว่าถามลาว ด้วยความที่เฮาก็ฟังเพลงไปพร้อม แล้วก็ได้คุยกับแม่แล้วก็สำบายใจแหน่จักหน่อยนะคะ ได้ปรึกษาเป็นบางอย่าง แต่บ่กล้าเว้าหลายอย่างเนาะค่ะ ก็อารมณ์ดีแหน่จักหน่อยก็ฟ้าวมา ลงมา มานวดแป้งเฮ็ดพิซซ่าถาดใหญ่นี่แหละหมู่เจ้านะคะ ด้วยความที่เฮากำลังเรียนรู้ดู เบิ่งในยูทูบพร้อมทำนองนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าก็ดีนะคะที่ได้รู้ถึงเรื่องจั่งซี้ออกมานะคะ บาดนี้เพิ่นก็ฟ้าวมานั่งกินข้าวกินน้ำกินยาตามที่หมอจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นก็มาเฮ็ดคือเก่าตามปกติ ประมาณ 8 โมงครึ่งเนาะ ลูกชายเพิ่นก็มาจอดรถอยู่หน้าบ้าน อีด จอดรถแล้วก็มากดออดประตู แม่ก็ย่างกินข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยเลย แต่งเนื้อแต่งตัวลงมาพร้อมเด้หมู่เจ้า บ่ได้ธรรมดา ก็ฟ้าวออกไป ไปเปิดประตูให้ลูก เอ้า มาละบ่ หั้นนะ ถามกัน ก็ดึงถุงมา เอาถุงนี่ไปแน่นี่ เนี่ย ถุงทางในนี่ เพิ่นก็มาบอกลูกเพิ่นจั่งซั้นเนาะ พอลูกได้เปิดเห็นเท่านั้นล่ะหมู่เจ้าเอ้ย เป็นฟืนเป็นไฟขึ้นอีก บ่ได้ธรรมดา จักข้อยสิอยู่พญาใด เอา เว้าง่ายโลด จักสิอยู่แก่ใดของเฮือนบาดนี้ ว่าห่วย สัตว์ทุกชนิดแล้วเข้ามาก่อนหาข้อยนั่นน่ะ สัตว์ทุกชนิดอีหลีตุ้มเจ้า ลูกชายลาวด่าเข้ามาเลย มึงเก่งส่ำใด มึงสิมาไล่แม่กูออกจากเฮือนพร้อมพุ้นบ่นี่ มึงเป็นไผ มึงเป็นไผ ทำนองนี้เด้เลย บ่ได้ธรรมดา หมู่เจ้าเข้ามาปุ๊บนั่นน่ะ สิลู่ๆเข้ามาหาข้อย พอดีแฟนก็ตื่นลงมาเนาะค่ะ แฟนนั่นก็ตื่นลงมาแล้ว แต่ว่าเพิ่นออกไปข้างนอก เพิ่นเข้ามาเพิ่นได้ยินแค่เสียงน้องตะโกนโหวกเหวกโวยวาย ลาวก็ฟ้าวเข้ามา เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งก็เห็นพอดีเลย น้องเขาสิเข้ามาตีข้อยแล้วหมู่เจ้า โดยที่ข้อยบ่รู้อีโหน่อีเหน่อิหยังเลยนะ ภาษาก็บ่ได้รู้เรื่องเด้ อันนี้คือถามแฟนเนาะ ช่วงที่มันเกิดเรื่องน่ะก็ถามว่าเขาเว้าอิหยัง มุ้ยบางเทื่อน่ะข้อยก็บ่อยากเว้าให้เจ้าฟังเบิด เพราะว่ามันเป็นคำที่บ่ค่อยสุภาพปานใด มันเป็นการที่หยามกันเกินไปทำนองนี้เนาะค่ะ กับแฟนก็เว้าสู่ฟังว่า เมียก็บ่ทันได้เฮ็ดหยัง เมียก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังให้แม่เลย ก็ลงมาก็อยู่นำกันนี่ ทางใต้นี่ ก็บ่ทันได้มีอิหยัง เข้ามามึงก็สิคือลู่ๆใส่เมียกูโลดแท้ มันเกิดอิหยังมึงบอกมาดู ก็มันเบิ่งดูนี่ เบิ่งขนของเข้าในถุง หม้อแหกแตกกระโปงก็สิไล่แม่หนีเท่านั้นตั๊วนี่ มึงบ่เบิ่งบ่ มึงเป็นลูกภาษาใด ด่าอ้ายเด้บาด ด่าอ้ายประมาณนี้นะหมู่เจ้า ผู้อ้ายนี่ก็เลยงวกหาแม่ แม่เจ้าเฮ็ดอิหยัง ทำนองนี้เนาะค่ะ ก็แม่นั่น หมู่เจ้าเห็นว่าลูกชายนั่นสิลู่เข้ามาหาข้อยนั่น หัวกะอิดกะอ่วนเด้ หัวขวัญแบบพอใจหลายทำนองนั้นน่ะ ว่าเพิ่นได้ล่อลูกเพิ่นน่ะเข้ามาแบบสิตีเฮาได้จั่งซี้เนาะค่ะ ลาวก็รู้ทั้งรู้ว่าลาวเฮ็ดหยังนะคะ แต่ลาวบ่บอกลูกชายหล้าลาว ลาวบ่บอกเลย มีแต่บอกว่า ไป ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถน่ะนะ ไป ไป ขึ้นรถ ขึ้นไปนั่งอยู่บนรถแล้วหมู่เจ้าก็ยิ้ม ยิ้มย้อยยิ้มใหญ่อยู่หั่น โอ้ย ข้อยละหัวใจสั่นรัวๆ ว่าแม่นกองเพลเอาโลด ย้านเขามาตีเฮา ย้านเขาถูกจับ บ่แม่นว่าย้านเฮาถูกจับเด้บาดนี้ เพราะว่ากฎหมายเขาคุ้มครองเฮาอีหลีเด้ ยิ่งเฮาเป็นเจ้าของบ้านแล้วเขามาลู่ๆใส่เฮาจั่งซั้น ก็เจอหนักอีหลีนั่นแหล้วนะคะ บาดนี้ มึงสิเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เด้ ผู้อ้ายเว้าให้น้องเนาะ มาบ่ถามบ่ไถ่อิหยังทั้งสิ้น มึงมาปุ๊บมึงสิมาตีเมียกูเลย มึงคิดแล้วบ่ว่ามึงเฮ็ดอิหยังลงไป ทำนองนี้เนาะค่ะ นี่ล่ะหมู่เจ้า มันก็เกิดปัญหาตามมาตลอด จนข้อยบ่รู้จักว่าจักข้อยสิแก้ปัญหาจั่งใด เที่ยวนี้เกิดขึ้นหนักแฮง จนข้อยบ่รู้จักว่าเขาเว้าอิหยังให้ข้อยแหน่ ข้อยอยากรู้จักเด้บาดนี้ แฟนก็บ่ค่อยอยากจะบอกเบิดคุอย่าง เพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่ามันเป็นการหยามเกียรติกันเกินไป ทำนองนี้เนาะค่ะ ระหว่างพี่กับน้องเขาคุยกันแล้วเนาะ เพิ่นก็บ่อยากเว้าให้ฟังเบิดคุอย่าง มุ้ยก็ได้ตั้งแต่ คิดละบาดคิดหลายจนสิเป็นโรคเครียดเกิดขึ้นหมู่เจ้า สิเป็นโรคเครียดบ่พอนะ กระเพาะอาหารเฮานี่ก็บ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วหมู่เจ้าเอ้ย กินแล้วก็อ้วกออก เว้าง่ายๆโลด คือเฮาเป็นโรคเครียดลงกระเพาะแล้ว สิว่าธรรมดามันก็บ่แม่นแล้วนะคะ มุ้ยจนได้หายามากินเนาะค่ะ เพื่อหยัง เพื่อให้มันคลายความเครียด แล้วก็ให้เฮานั้นพักผ่อนได้เพียงพอนั่นเองนะคะ นี่แหละสิ่งสำคัญนะในการที่เฮามาเป็นสะใภ้เพิ่นแล้ว โดยที่เฮาบ่รู้จักมาก่อน ถ้าเป็นไปได้เนาะ ก็อย่างที่แฟนเว้าตั้งแต่เริ่มต้นว่า ฉันก็อยากให้คุณมาเรียนรู้ซะก่อนสัก 3 เดือน ถ้ามาเรียนรู้แล้ว คุณอาจสิรู้จักว่ามันเกิดอิหยังขึ้น ละบาดคุณยังสิได้ปรับปรุงทัน ทำนองนี้นะคะ นี่คือแฟนบอกจั่งซี้เนาะค่ะ มุ้ยก็เลยถึงเข้าใจเลยว่าเป็นหยังเวลาเฮามาใช้ชีวิตในต่างแดน ถ้าเฮาอยู่กับพ่อกับแม่เขานี่ เฮาเป็นหยังอันควรระมัดระวังที่สุดเลยนะคะ ในการที่เฮาสิไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาเจ้าบ่ หรือว่าในครัวก็ตามนะคะ มันก็ออกมาในสไตล์เดียวกันอีหลี มุ้ยก็เลยแบบ โอ้ยเนาะ พุทโธธัมโมบ่แม่นเด้หมู่เจ้า พ่อเอ้ย แม่เอ้ย จักข้อยสิดำเนินชีวิตไปได้จั่งใดเด้อนี่เด้อ แต่งงานมาเทื่อแรกก็เป็นในลักษณะนี้แล้ว ทำนองนี้เนาะค่ะ มุ้ยก็ได้คิดแต่ถึงหน้าพ่อหน้าแม่ น้ำตาก็ย้อยโปกโปกหมู่เจ้า ข้อยกินน้ำตาบ่แม่นน้อยๆเทื่อเด้ ช่วงนั้นก็สิเป็น ห้วย แทบจะทุกมื้อ เพราะว่ามันเครียดแฮง เครียดในการที่เขามาเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนาะค่ะ ที่อันมันเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นก็ย้อนคำว่าผู้ผัวนี่ไปบอกแม่ว่า อันบ่ให้น้องมากินข้าวบาดนี้ อันนี้ก็คือว่าสิ่งที่เขาคุยกันเนาะ ระหว่างเฮา เฮาบ่มีข้อตกลงกับเขา เพราะว่าเขาตั้งใจสิเฮ็ดจั่งซั้นตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว เขาก็คุยกับแม่เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่ให้มันเปลืองค่าน้ำค่าไฟอิหยังมากมายทำนองนี้เนาะค่ะ ให้รู้จักแค่ว่าซ่อยเหลือกันและกันอยู่ในครอบครัวก็พอ ทำนองนี้นะคะ นี่ในเกมของผัวเพิ่นจัดไว้เนาะค่ะ มุ้ยก็รู้จักแค่ส่ำนี้ นี่ล่ะหมู่เจ้า มุ้ยก็เลยเบิดคำที่สิอธิบายกับอันแม่ย่ากับน้องเขานะคะ มุ้ยก็บ่รู้จักว่าจักสิอธิบายจั่งใด เพราะว่าภาษาบ้านเขาบ่คือกันกับภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะ มุ้ยก็เลยเงียบ เงียบ ใช้คำว่าเงียบไปต่อไปเรื่อยๆ จนเป็นโรคเครียดลงกระเพาะคือว่าล่ะเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ เนาะ มื้อนี้มุ้ยก็ต้องขอจบเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะคะ จั่งใดก็ตาม อย่าลืมนะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้ะนะคะ อยากจะให้ได้รู้เรื่องนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาเนาะ มันเป็นไปมาจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ มุ้ยก็บ่อยากให้ผู้ใดเจอคือจั่งมุ้ยเนาะ ก็อยากจะให้มีประสบการณ์ดีๆ ให้เล่าต่อกัน ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่าประสบการณ์หนึ่งที่มุ้ยได้รู้แล้วนะคะ มุ้ยก็บ่อยากเก็บกำไว้ เพราะหยังมันบ่แม่นของดีหรือว่าสิเป็นของที่น่าอายเลยนะคะ ในเรื่องจั่งซี้ เพราะทุกคนก็ต้อง ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องแต่งงาน ออกเรือนมา มาอยู่กับคุณสามีบ่ หรือว่ามาอยู่ในเฮือนใหญ่เพิ่น นั่นล่ะคือควรระมัดระวังนะคะ บ่ว่าสิเป็นผีไทย บ่ว่าสิเป็นทางใดก็ตามนะคะ ในสถานการณ์เดียวกันคุณก็ต้องเจอ ถ้าเฮาเป็นลูกสะใภ้ แม่ย่าเฮานิสัยเริ่มบ่เข้ากันกับเฮานั่นเองเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับมื้อนี้มุ้ยก็ต้องขอโตไปก่อนเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า เทคแคร์นะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ